นี่มี TH กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Breakdown Presents Just Speak Out เกมโชว์สอนภาษาอังกฤษสายพันธุ์ใหม่ที่เงินรางวัล 2,000 บาท จะทำให้คุณรู้ว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นเรื่องง่ายๆ แค่คุณได้พูด เพราะผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่แล้วสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพียงแต่ว่าบางคนอาย กลัวพูดผิด อาจจะโดนแซวนะครับว่าไม่ฉลาดอย่างนี้อย่างนั้น แค่นั้นก็เลิกคิดไปเลยครับ พูดไม่ได้หรอกนะครับ เพราะหัวใจของการพัฒนาภาษาอยู่ที่การได้ใช้ในชีวิตจริง ไม่ใช่นั่งอ่านตำราในคลาสอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจจุดนี้นะครับ คุณจะพูดได้นะครับ ชัด เป๊ะเวอร์ ดังนั้นเราจะเพิ่มความกล้าให้กับคุณด้วยเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับ เอาเลยครับ ไปพบกับภารกิจของวันนี้นะครับ
สำหรับการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ เราก็ยังอยู่กันที่ตลาดเลียบด่วน โดยภารกิจที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติของเรา ไปที่ร้าน Smoky Ice โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่ ป้ายของร้านเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสีขาว เขียนว่า Smoky Ice โดยให้ไปสั่ง Blue Hawaii Soda มาต่อกันที่ภารกิจที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติไปที่ร้านลองเดะนมสด โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านเป็นฟู้ดทรัคสีเขียวอ่อน อยู่ติดถนนใหญ่ และโลโก้ของร้านเป็นรูปวัว โดยให้ไปสั่ง นมลองเดะเย็น และมาปิดท้ายกันที่ภารกิจที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันจะต้องอธิบายให้แขกรับเชิญชาวต่างชาติ ไปที่ร้าน Yes Bingsu and Ice Cream โดยสามารถอธิบายจุดสังเกตของร้านได้ว่า ร้านตั้งอยู่ติดกับโครงการ V Condo ตัวร้านเป็นสีฟ้าขาว และป้ายของร้านเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่า Yes แบบมีตัว S 2 ตัว โดยให้ไปสั่ง Bingsu and Ice Cream รสสตรอเบอรี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับทีเจที่ตลาดเลียบด่วนครับ
สวัสดีครับ ผมทีเจธีรพัฒน์สุวรรณน้อย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตลาดเลียบด่วน Yeah.
และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแขกรับเชิญชาวต่างชาติของเราในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Okay, please introduce yourself to our fans.
สวัสดีครับ My name is Garrett. I'm a writer from America.
โอเค และตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่อย่างเดียวที่เราจะต้องออกตามหานั่นก็คือผู้เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้นั่นเอง Are you ready to go look for a volunteer?
Let's go.
Okay, let's do it.
Let's do it.
สวัสดีครับ มาจากรายการ Just Speak Out นะฮะ <laughs> หนีเลย ใครที่จะดูมีความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษบ้างฮะ สวัสดีครับ จากรายการ Just Speak Out นะฮะ ผมมีเกมมาให้เล่น เพื่อเงิน 2,000 บาท จะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าทำไม่ได้ก็ได้1,000ไม่เอา โอเค ไม่เป็นไรขอบคุณครับ Maybe this guy. สวัสดีครับมาจากรายการ Just Speak Out นะฮะ คือมีเกมมาให้เล่นครับผม เพื่อเงินรางวัล 2,000 บาท ถ้าสามารถทำได้ คือการสื่อสารกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่คล่องไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ยังได้1,000สนใจไหม โอเคครับ ไม่เป็นไรขอบคุณครับสวัสดีครับ จากรายการ Just Speak Out นะฮะ ใครก็ได้เลยอยู่ทั้งสองคนเลย มีเกมมาให้เล่น คือจะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษถ้าทำได้รับ 2,000 บาท ถ้าทำไม่ได้ก็ยังได้ 1,000 บาท สนใจไหมฮะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 2,000 บาทนะเกิดได้กลับบ้านฟรีๆ ถึงไม่เข้าใจก็ได้1,000อะ เอาไหม คนเดียวนะ ใครจะเล่น กล้าไหม
I think she wants to.
ก็ได้ค่ะ
โอเค
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ครับแหม่เห็นหน้าตาเขินๆอายๆแบบนี้ อยากรู้แล้วว่าเธอจะมีลีลาการพูดภาษาอังกฤษยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก็รับรางวัลสำหรับความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษไปก่อนเลย 1,000 บาทครับ
และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้แล้วนะครับ เราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ค่ะ
โอเค คุณมะเหมี่ยว เป็นไงฮะภารกิจของเรายากไหม
ก็ไม่ยากมากค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม
โอเค แล้วเตรียมตัวมาเรียบร้อยตอนนี้พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นคุณมีเวลา1 นาทีครับ เริ่มได้
ค่ะ
Okay.
First you can go to shop Yes Bingsu and ice cream.
โอ้มาถึงก็จัดการเรียงลำดับภารกิจใหม่ตามสไตล์ของตัวเองทันที แต่ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด แค่ขอให้ทำทุกอย่างครบถ้วนตามกำหนดก็แล้วกันนะครับ
Yes,
You Yes Bingsu and ice cream.
beats ice cream.
You can see Poke Hero.
Okay, Pokehero.
This Next Poke Hero you look.
Okay.
Yes.
Okay, yes, all right.
อ่ะ
เข้าท่าไม่เบาเลยทีเดียวละครับ ถ้าจำกันได้จากตอนที่แล้ว ร้านโปกี้ฮีโร่นั้นมีป้ายไฟสีเหลือง มองเห็นเด่นชัดมาแต่ไกล
แล้วไอ้ร้าน Yes Bingsu and Ice Cream ที่คุณแกเรตจะต้องไปเนี่ย ก็อยู่ติดๆกันเลย คุณมะเหมียวก็เลยให้สังเกตป้ายร้านโปกี้ฮีโร่ก่อนจะบอกว่าให้ไปที่ร้านข้างๆนั่นเอง ไหวพริบขนาดนี้ต้องบอกว่าเมธขิงขิง
โอเค
โอเค
Ice cream.
You order bingsu ice cream strawberry.
Bingsu ice cream strawberry.
Yes.
Okay.
อ่ะโอเค
โอเคฮะ
Then you go to shop Smoky Ice.
Next one. Oh, smoky ice. Okay, I see it.
อ่ะ yes. You order Blue Hawaii soda.
For Hawaii soda.
Blue Hawaii soda.
Blue Hawaii soda. Okay.
Yes, one.
ผ่านไปแล้ว 2 ภารกิจ ซึ่งดูแล้วภาษาอังกฤษของเธอก็ไม่มีอะไรต้องน่ากังวล จะมีก็แต่ดูจะพูดช้าไปหน่อยล่ะครับ นี่เวลาจะหมดแล้ว เจ๊แกก็ยังดูเรื่อยๆ มาเรียงๆแม่ไม่รู้เจ๊แกจะชิวไปไหนล่ะครับ
15 วิ ฮะ
The last you go to ลองเดะนมสด You go next you can see อะไรนะ
เอ้า นี่ถามใครล่ะ ถามผมเหรอ ก็ถ้าเจ๊ยังไม่รู้ แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย
Indoor market.
Okay.
อ่ะ you go to work pass
Okay. Indoor market. Pass indoor market.
and look for
หมดเวลา
นั่น ชิวจนได้เรื่องล่ะครับ ภารกิจที่ 3 เนี่ย ยังไม่ทันบอกเลยว่าให้ไปทำอะไร หมดเวลาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
โอ้โห ถือว่าเก่งมากนะครับ อธิบายภารกิจได้สุดยอดมาก ชัดเจนมากนะครับ แต่ว่าหมดเวลาซะก่อนนะครับ ไม่สามารถอธิบายถึงภารกิจสุดท้ายนะครับ ที่ต้องบอกให้เขาไปซื้ออะไรบางอย่างที่ร้านที่เรียกว่าลองเดทนมสดนะครับ ดังนั้นคุณเกเรตอาจจะต้องมั่วไปก่อนนะครับ จะมั่วถูกหรือไม่ กลับมาติดตามชมได้เลยนะครับ ช่วงหน้า กลับเข้าสู่รายการ Just Speak Out ช่วงที่แล้วนะครับ เห็นลีลาการพูดภาษาอังกฤษแบบเป๊ะเวอร์ของคุณมะเหมียวแล้วนะครับ เก่งมากๆนะครับ แต่ไม่ทันได้พูดในเรื่องของการที่ต้องไปซื้ออะไรบางอย่างที่ร้านลองเดะนมสดนะครับ ดังนั้นคุณเกเรตฝรั่งของเรานั้นต้องมั่วนะครับ จะมั่วถูกหรือไม่ไปลุ้นกันเลยดีกว่า
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะออกไปปฏิบัติภารกิจกันแล้วนะฮะ เป็นไงฮะ ช่วงที่แล้วพูดภาษาอังกฤษไปมั่นใจไหมครับ
ยังพูดไม่จบเลยค่ะ ยังแบบว่าคิดไม่ออกอ่ะ
เออ น่าเสียดายดิ ภาษาอังกฤษแบบหมดเวลาซะก่อนใช่ไหมภารกิจที่ 3 เดี๋ยวไม่เป็นไรให้คุณแกเรตลองไปมั่วดูนะฮะ
ใช่
โอเค You don't understand what I'm saying, right?
It's okay.
I said she didn't finish.
Not really. Yeah.
You can go help. You can try to guess.
I'm gonna take my best guess. I've got a name and I've got a direction.
Okay.
I'm just gonna go for it.
Okay, you ready?
Okay, I'm ready. Yeah.
เอาละครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ มีเวลา 10 นาทีครับ You got 10 minutes
Oh, okay.
starting now.
Okay, let's go.
การปฏิบัติภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ มาเอาใจช่วยคุณแกเรตกันเลยดีกว่า
So she said, past the indoor market. So
เอาดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนจะจัดการเรียงลำดับภารกิจใหม่กันเองหมดเลยนะครับ โจทย์สั่งไปอย่างหนึ่งคุณมะเหมียวก็สั่งไปอีกอย่างหนึ่งแต่คุณแกเรตกลับเลือกที่จะทำอีกอย่างหนึ่งก่อน ซึ่งก็คือการไปที่ร้านลองเดะนมสด อ่ะแล้วแต่เฮียเลย ขอแค่ให้ทำภารกิจให้ครบกันละกันนะครับ
Okay, here comes the indoor market. It's very far.
เจอตลาดในร่มแล้ว แค่เดินทะลุไปโผล่อีกด้านหนึ่งแล้วเลี้ยวขวาก็เจอร้านลองเดะนมสดแล้วล่ะครับ
Hey, so you know Long Dang Nong Suk? Long Dang? Long Dang. Okay, thank you. Thank you. Okay, lucky day. I'm still not sure what to order.
และแล้วก็หาร้านเจอจนได้ล่ะครับ แต่ก็อย่างที่คุณแกเรตบอกนั่นแหละ ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะสั่งอะไรล่ะเนี่ย
Now, he didn't get a chance to say, so I got to take a guess now. Okay, what's your number one, your best drink?
เอาละสิครับ จากที่มืดมิด เริ่มดูจะมีความหวัง เพราะคุณแกเรตถามคนขายว่าเมนูที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนั้นคืออะไร ซึ่งเชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีนมสดลองเดะอยู่ด้วยแน่ๆล่ะครับ
Everybody likes.
น้องเดวิดมิล and มัส
So long day with milk?
ปัดโธคนขายเขาพูดว่าลองเดะ fresh milk ซึ่งก็ถูกแล้วด้วย แต่คุณแกเรตดันไปฟังว่าลองเดะ with milk จะรอดไหมล่ะเนี่ย
And matcha. Oh. Well, which one? I'm going to go with Long Day, it's your name. Okay. So the with milk, yeah.
เชื่อว่าคนขายกับคนสั่งน่ะเข้าใจกันคนละอย่างอะแต่ก็เอาเหอะ คนขายเข้าใจถูกก็โอเคละ เพียงแต่ว่าต้องสั่งด้วยนะครับ ว่าเอาร้อนหรือเย็น
Do we have, I have to choose hot or iced, huh? Iced. Ice, yeah, please.
สั่งถูกเฉย ไม่รู้ว่าคุณมะเมียวเนี่ยพกหลวงพ่ออะไรมาด้วยล่ะครับ จึงทำให้คุณแกเรตน่ะมั่วได้ถูกต้อง เราไปฟังเหตุผลของคุณแกเรตกันดีกว่าครับ
It's hot, so I think ice is the way to go.
เหตุผลก็ง่ายๆล่ะครับ ก็อากาศมันร้อนน่ะ ใครจะไปอยากกินนมร้อนเข้าไปอีกใช่ไหมล่ะครับ ก็ต้องสั่งนมเย็นซิแบบนี้ต้องขอจารึกให้เป็นการมั่วครั้งประวัติศาสตร์ของรายการเลยนะครับเนี่ยคุณแกเรต
Okay, thank you very much. It looks great. Okay, now we did this one first because I wasn't sure. I know I passed Smoky Ice, so let's go for that one next. So let's move it out.
งานยากผ่านไปแล้ว ภารกิจต่อมาคุณแกเรตจะต้องไปที่ร้าน Smoky Ice เพื่อสั่ง Blue Hawaii Soda มาเอาใจช่วยเขากันต่อได้เลยครับ
Hello.
I would like a blue Hawaii, please.
ภารกิจที่ 2 ก็ผ่านไปได้แบบไร้ปัญหาละครับ
Wow, look at that. Okay, well, how much do I owe you? 60, okay, just a moment. Wow. <laughs> Put that back here. Wow, all right. Thanks very much. Look at this crazy thing. Holy moly.
ภารกิจสุดท้ายแล้ว ตอนนี้คุณแกเรตจะต้องไปที่ร้าน Yes Bingsu and Ice Cream ซึ่งคุณมะเหมียวได้บอกจุดสังเกตเทพๆเอาไว้ ว่าให้สังเกตป้ายร้านโปกี้ฮีโร่ที่อยู่ข้างๆ ซึ่งก็มองเห็นเด่นชัดมาแต่ไกลเลยล่ะครับ การหาร้านจึงเป็นเรื่องจิ๊บๆไปเลย
Well, we got to wait our turn. Ah, yes, hi. I'd like strawberry, please. Yes. Yes. Take away, please. Thank you.
งานนี้ภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่า put banana in the mouth หรือว่าบอกกล้วยเข้าปากนั่นเองล่ะครับ แม่ตอนแรกเหมือนท่าจะแย่ เล่นไปเล่นมาทำได้ซะงั้น ต้องขอคารวะทั้งคุณมะเหมี่ยวและก็คุณแกเรตให้เป็นเทพแห่งการมั่วจริง ๆ เลยล่ะครับ
และนี่ก็คือการปฏิบัติภารกิจในวันนี้นะฮะ เรามาดูกันซิว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะนี่ฮะ คือ Blue Hawaii Soda นะฮะ I've waited to drink this. What did you do with this?
It's pretty good stuff, let me tell you. I had to try it.
Yeah, you drank almost all of it.
<laughs> Well, it was either going to go down my hand, so I thought better in here.
Okay. อย่างที่สองฮะ มาดูกันเลย นี่คือ Strawberry Bingsu and Ice Cream นะครับ ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ย ถูกต้องนะฮะ Gary, you worried about this?
TJ, I'm worried about this. Yeah, I had to take my best guess, and I'm just not sure.
อย่างที่ 3 นี่นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก เพราะว่าคุณคนนี้นะฮะ ได้อธิบายภารกิจไม่ทันนะครับ
I hope I got it.
And what do you get?
Well, okay. The name of the place is Long Day. So I found that, and I said, okay, what? I asked them, what's your best drink? What do you sell the most, right? And they said milk or tea. And I thought, well, it's got to be milk because it was number one up there. And so then they wanted, do you want hot or cold? I picked cold because it's hot out. Nobody want a hot drink tonight. So here it is. It's ice, ice milk, long day. I hope it's right.
Okay. Okay, that's a very good way to guess, right?
I hope so.
Now, do you want to know what the number three is?
Okay, I got to know.
I'm going to tell you. The number three is the ice long day fresh milk.
Oh,
Yeah!
good, yes. Wow. <laughs>
โอเค และนั่นก็คือการมั่วที่มีประสิทธิภาพมากนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าคุณมะเหมี่ยวของเรา สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ รับไปเลย 2,000 บาท เย้
Yeah, all right.
แล้ววันนี้ฮะ
<laughs> Thank you.
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณมะเหมี่ยวแล้วก็คุณแกเรตด้วยนะครับ
Welcome.
ที่มาร่วมเล่นเกมกับเรา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ ต้องพูดว่ายังไงบ้าง ไปพบกับอาจารย์อดัมในสตูดิโอเลยครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ คุณแกเรตมั่วได้ถูกนะครับ เพราะว่าฉลาดนะครับ มีไหวพริบนะครับ เอาละครับ อยากรู้ไหมครับว่าภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ ต้องพูดว่ายังไง ไปชมกันเลย สำหรับวิธีการพูดภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ก็สามารถพูดได้ดังนี้นะครับ Go to a shop called Smoky Ice, which is located on the side of the main road. The shop sign is written in white English letters. It says Smoky Ice. Order Blue Hawaii Soda. Go to a food truck called Long Date Nom Sot. The truck is light green and is on the side of the main road. The logo is a cow. Order iced Nom Long Date. Go to a shop called Yes Bingsu and Ice Cream, which is located next to the We Condo Project. The shop is blue and white, and the sign says Yes with two S's. Order Bingsu and strawberry ice cream. แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ That's all you gotta say.